เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้เนี่ยเราทำการมาสุ่มผลปีศาจกับ FC ตัวน้อยของผมเองนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ FC ตัวน้อยผมเนี่ยเดือดมากๆครับสุ่มผลเดือดเกินได้แต่ผลดีๆนะครับไม่มีคำว่าเกลือจะเป็นยังไงกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ให้ครบ 2,000 ไลค์อย่าลืมกดตามแล้วกดกระดิ่งนะฮะ Let's go ไปดูกันเลยครับคอกูแสบมากตอนนี้โอเคลุย ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า Let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
โนเบอร์
อยู่ไหน
คลิปที่แล้วอยู่ในใจครับทุกที
โอ้น่ารักจังเลยครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะอะไรนะ
ไม่เป็นไร
มันบอกว่าน่ารักจังเลยคะดูตาผมสิมันบอกว่าน่ารักจังเลยคะมึงดูตรงแก้มกูเขินหมดนุ๊บ
ไม่เหินนะเจ้าอ้วน
เว้ยเลยฮะจะอ้วนได้เหรอ
<laughs> เล่นเกย์แล้วเนี่ย
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เราทำการมาสุ่มผลกับ FC นะครับเราต้อง add เพื่อนไว้มันถึงจะเข้าเซิร์ฟมาได้ผมก็เลย add ทั้งหมดเลยนั่นแหละครับผมโอเคก็คลิปเป็นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าใครได้ผลไลค์นะฮะคลิปนี้นะครับผมขอสักมาเลย 2,000 ไลค์ได้ไหมขอร้องถ้าเกิด FC คนไหนอยากจะมาสุ่มผลกับพี่เล่นกับพี่ๆ2คนก็นั่นแหละครับเข้าดิสของผมมาเลยนะก็จะพามาเล่นกันแบบนี้อาจจะมีคอนเทนต์อื่นด้วยเนาะนุ่มเนาะวันนี้เราก็มาสุ่มผลด้วยกันร่วมสนุกด้วยกันนั่นเองมาดูว่าใครเกลือใครไม่เกลือโอเควันนี้นะครับผมยอดก็คืออยากสุ่มเกิน20ผลนะครับผมประมาณนี้อยากสุ่มเกิน20ผลนะเดี๋ยวก็คลิปหน้าถ้าเกิดมี
ใช่
FC เยอะๆเนี่ยก็อาจจะมาสุ่มหลายๆผลกว่านี้นั่นเองโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ผมไปดูคลิปกันเลยครับ let's go มาก่อนเดินเลยโนบเดี๋ยวบอกเด็กก่อนต่อแถวครับต่อแถวต่อแถวก่อนครับ
ระเบียบเลย
ตัวระเบียบก่อนทหารไงทหารไงแถวตอนลึกเอ็ดเย็ดถึงจัดมาครับเดินมาทีละคนครับผมไม่งั้นคุณจะโดนไอ้นี่แทงตูดเร็วๆเดินมาดิโอเคผมเลยนะผมแปลกจัดอะไรแปลกไร
อาหาร โคนนี้ไก่ตันปะนี่
ว่าผมแปลกจัดโอเคเอ้ยไอ้นี่มันดูคลิปที่แล้วนะนี่สุ่มเสร็จแล้วลงไปข้างล่างนะฮะคนต่อไปครับผมคนต่อไปครับเย็ดนี่ไงอุ้ยโทษทีครับโทษทีพี่
เฮ้ย เอาไปตีเขาทำไมอ่ะมีเลื้อน
ขึ้นเลยเพลินไปหน่อยไงขึ้นเลยเพลินไปหน่อยโทษทีลงไปข้างล่างครับต่อไปครับผมต่อไปครับคนที่ยังไม่ได้สุ่มก็เดินมาได้นะคนที่สุ่มเข้าเดินมาได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคนต่อไปครับผมมาเลยครับมาเลยครับมาเดี๋ยวผมจะส่งเซิร์ฟวีให้คนอื่นด้วยเพราะว่าบางคนก็เข้าไม่ได้ลองเข้าเซิร์ฟวีนี่ไงจำผมได้ไหมไม่ได้ละลืมใครวะน่ะโอเคต่อไป ไอ้นี่มันเท่ว่ะหน้ากากมันเท่ดีนะคนเนี้ยโอเคลงไปครับผมลงไปครับคนต่อไปเอาไม่ใช่อ่ะหมดแล้วนะครับคนดูครับ
หมด <laughs>
มาลุยกันเลยครับผมคนแรกครับได้ผลอะไร ผลอะไรวะระเบิดเหรอเฮ้ยเอางี้ไหมเออว่ะเรา
ผลบอมก็
test กันไหมให้ FC กินผลปีศาจที่สุ่มได้ไปตีบอสโลก3ไหมนุ๊บ
แมวแมวแมวเผื่อเขาไม่มีผลถาวร
เอ้าเออว่ะถูกใช่วางยาจัดเลยโอเคคนต่อไปครับผมโอเคผลหนามคนต่อไปครับผลเลยวะ
เออ
dark เหรอนุ๊บ
ไหน
บาร์กี้หรืออะไรวะ
บากี้
โอเคต่อไปครับผลอะไรเฮ้ยได้โดนัทมันบอกว่าได้โดนัทแต่มันเปิดไฟมานุ๊บ
ฮะ
เอาคนต่อไปขึ้นไปข้างบนครับคนต่อไปครับเกียร์นั่นแหละโอเคคนต่อไปผลของโดนนะผลของโดนัทอะไรอ่ะไปฮะลูเกียบ้านผมขายปลาเอ้ากูว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วไอ้นุ๊บไอ้พวกนี้มันมาอะไรไม่รู้อ่ะ
ผลโด ผลโดนัทไงผลเอสไงไม่รู้จักเอสเลยเอสเป็นโดนัทนะตัวเป็นรูอะ <laughs> โคตรบูลลี่
อ๋อโดนัทเงี้ยนะคือผล S เหรอ
ใช่
โดนัทก็ S พี่กาวกันละเริ่มกาวกันละ
โอ้
ชิลไง
นอนนอนบ้างนะเพื่อน
ตัวนึงนะขายปลาในเกมหยอกฮะเยอะอ๋อปลาเลยวะโอ้ปลายุทธเหรอโอเคก็ถือว่าโอเคครับโอเคก็มีคนที่ได้ผล
โอ้ไม่เกี่ยวนะ
S นะที่ไม่เกลือนะคนนี้ถือว่าดีถือว่าดีโอเคปะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเลยนะครับผมนี่ก็ประมาณ5ผลนะประมาณ5ผล1 2 3 4 5 6อุ้ยมีผลต่อไปนะผมนี่ผลอะไรเนี่ย7ผลนะครับผลอะไรผลควันเหรอใช่ไหมน่าจะควันนะโอเค
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าโอเคผมได้ผล rework กันมาเยอะนะใช่ไหมผลไฟก็ rework นะผลหนามก็ rework หนาม rework ว่านุ๊บ
รีเวิร์กรีเวิร์ก
แล้วก็ผลอันนี้อย่าเอานะโนอีแรงอะอย่าเด้อเนี่ยผลนะอย่านะอย่านะโอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเวอร์ต่อไปครับผม
ไอ้ก่อย
let's go เอาละนุ๊บมาก็วันนี้ตั้งชื่อคลิปว่าสุ่มผล20ผลละกันนะครับผมจริงๆมันก็ยังไม่ถึงเพราะผมอัดคลิปดึกด้วยพรุ่งนี้จะอัดเช้าละกันนะครับผมวันนี้อัดดึกด้วยแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาได้แล้วนะครับผมเซิร์ฟเวอร์โอเค ผมไปสร้างรหัสใหม่และไปเก็บกล่องทันไหมอย่าเลยครับน้อง <laughs> อย่าเลยอย่าเลย
เฮ้ยเวลหนึ่งมันสุ่มไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เรื่องหนึ่งสุ่มไม่ได้ด้วยถูก
ยังก็มานั่งฟาร์มอีกเหรอโอ้โหทุรนทุราย
โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่2นั่นเองเราจะพาน้องๆมาสุ่มผลปีศาจแล้วเราจะสุ่มตรงนี้เลยนูเปอร์อันนี้คือเซิร์ฟสุดท้ายของเราแล้วเพื่อน
โอเค
และเดี๋ยวเราเนี่ยจะกินผลนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปโลก3กันไหมไปทัวร์โลก3 FC เล่นกับ FC ไปบวกกับพวกแบบไปปั๊มแบบพวก mastery ไหมแจก mastery FC อะไรอย่างงี้ไหม
อืม เดี๋ยวมาเตอรี่เอฟซี
ก็คือแบบเสกบอสไงเสกบอสลุยกับ
เตกบอสเลย
FC อะไรอย่างงี้ไงจะได้มีอะไรเล่นๆหน่อยโอเคครับมาแถวตอนลึกครับผม ด่วนๆครับด่วนๆแล้วไปมาบ้าอะไรกันหมดแล้วตอนนี้โอเค ลุยเลยแถวตอนลึกครับยืนดีอยู่ตรงเนี้ยน้อง บอกยังไงนะโอเคคนแรกครับมาเลยครับมาเลยครับผมมาเลยครับมาเลยครับเย่ตึงเจไอ้นี่มันตึงเจ
เฮ้ยเวล400อะเวล400เอง
เพิ่งเล่นใหม่เหรอครับเนี่ยอู้ถ้าได้ผลดีอยากเอารหัสกากมาโอเคดีแล้วจะไม่ได้เปย์ของ นุ๊บไอเด็กนั้นน่าจะเศร้าแย่เลยนุ๊บไม่
<chuckles> โอ้ยแย่
น่าพูดคำนี้ไปเลยโอเคลงไปข้างล่างครับคนสุดท้ายครับผมมานุ๊บเดี๋ยวเราสุ่มเลยนุ๊บไปโอ้ยขอโทษครับ
เอาเอาเอา
หมัดปืนยางยืดมันได้อู้ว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 ู้โอเคเลยว่ะวู้วู้วู้เลยว่ะ
โอ้ โห
นี่ไงหมัดยางยืดไง
ไม่โอเค
หมัดยางยืดไงนุ๊บหมัดยางยืดเลยนุ๊บโอ้
นี่ยืดไหมล่ะ
มา เดี๋ยวเรามาดูว่าผมได้ผลอะไรครับเดี๋ยวโชว์หน่อยได้ผลอะไรยางผลต่อไปครับพี่ได้ผลไฟนะกินก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวไปโลก3ผลต่อไปครับผมโอ้ผล
เป็นควัน
ควันนะ
บากี้
ไฟบาร์กี้ครับผมผลต่อไปครับโอ้ผลโอ้กิกกี้หมดเลยว่ะ
หนามของเรา
กิกกี้หมดเลยว่ะ
เอาไปเลยผลบิน
ป้าเดี๋ยวเราไปลุยโลก3กันดีกว่าน้องมานูเปอร์เราจะทำการลุยโลก3แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสู้กับบอสต่างๆนะครับผมในโลก3เลยละกัน
ไปแจกข้าวหัว
เดี๋ยวอัปเดตหน้าไม่ใช่ดิเดี๋ยวคลิปหน้าเรานี่เมนูเปอร์สู่ผลกับ
ว่า
FC โลก3ไหมวันนี้โลก1อะเนาะนุ๊บเนาะ
เออได้
เราไปลุยโลก3ดีกว่าว่ะคลิปหน้านะคุณผู้ชมใครอยากดูคอมเมนต์นะฮะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเรามาดูว่าโลก1โลก2โลก3โลกไหนจะเกลือกว่ากันนะส่วนมากอ่ะคือโลก1อ่ะมันจะเกลือนะผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่เท่าไหร่ว่ะว่ะไม่เท่าไหร่มันไม่ได้แบบกากขนาดนั้นนะโลก1ก็ตึงนะบางทีก็อาจจะเจอพาโมจิอะไรเงี้ยมังกรนะเนาะนุ๊บเนาะแต่กูไม่เคยเจอเลยสักสุ่มได้แต่สปริงสปริงสปริงอย่างโคตรงงเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอที่โลก3ฮะมุ่งหน้าไปโลก3ก่อนนูเปิดเลยไหม
ใช่ เปิดอะไร
นูเปอร์ฮับอ่ะปะเราไปโลก3เอา
โอ้ย โอ้โหดึงไปหมดเซิร์ฟเลยนะ
งงเงือก เอาละนูเปอร์เรามาแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราจะทำการลุยนะตั้งแต่ตัวแรกกันนะน้องชายพี่โอเคไหมตามมาเจ้าจุกมาเร็ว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 
เอาเกาะแรกเลย
เอาก่อนแรกเลยดีตามมาเจ้าจุกไงนุ๊บมาเดี๋ยวเราทำการ นี่เลยครับ ally ก่อน ally ก่อนไม่งั้นกระทืบมันตายเองนะครับผมมาโอเคครับมารับก่อนรับก่อนรับก่อนตายยังตายยังเอาเลยเอาเลยพี่เสพให้เองเลยเอ้ยไม่เสิร์ฟให้เอง
เซฟ
เสพเฉยเลย นูเปอร์ไม่ไหวเลย เฮ้ยมันดูอึดจังวะเฮ้ยทำไมแบบต้องลุมขนาดนี้เลยเหรอนูบ
แล้วก็ตีกันตายเองเสียค่าหัวก็ระเบิดเซิร์ฟ
ว่ะ เบิร์ดเซิร์ฟเลยตายเรียบร้อยนะครับตัวแรกผมมาเดี๋ยวเราไปลุยบอสตัวที่2ตัวไหนดีวะตัวที่2นูเปอร์จัดกิจกรรมให้เด็กๆหน่อย
ตัวที่สองเหรอ
ใช่แล้วฮะ
กิโลเปล่า บอสต้นไม้เปล่าวะอันนี้ดิบอสสตรีหรือเปล่า
เอาบอสต้นไม้มา บอสต้นไม้ไปลุยเลยครับบอสต้นไม้ไปเลยได้สตรีก่อนเราเอาไม่กี่เกาะพอแล้วนูเปอร์ไม่ต้องเอาหลายๆเกาะเดี๋ยวเราไปตีตัวนี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราไปบิ๊กมัมเลยนูบ
ไปสตรีก่อนไหม โอ้ย
หรือว่าไปตีช้างตัวแบบนี้เสร็จแล้วไปตีช้างมานูบ
ตี
ตีไหมตีช้างไหม
<chuckles>
ฮะไม่ตีเหรอ
ตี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 
เดี๋ยวเราลุยนะครับผมเฮ้ยต้องตีพร้อมกันนะไม่ใช่คนเดียวเสี่ยวทั้งกระบือนะ อย่าบอกนะว่าบาหามมันตีตายแล้วอ่ะ
คิวออนะ
โอเคยัง
<chuckles>
เจอคิวล่านี่งงนั้นงงแต๊กบวกให้ได้นะบวกให้ได้นะบวก
ตีเองตาย
อู้ damage เป็นหมื่นเลยแรงเลยขนาดนั้นนะผลไฟอ่ะ
นะ ไปดีกว่า
เนี่ยเป็นหมื่นเลยโคตรแรง แรงเกิน เฮ้ยได้ของว่ะโอเคเฮ้ยได้ผลไฟเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยไหมเนี่ยปั๊ม mastery ได้ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเกาะกลางโอเค
มาละ
ป่ะเดี๋ยวเราไปที่สู้กับช้างแล้วก็สู้กับม้าใช่ไหมนุ๊ก
โอ้ยเองดูดมาเปล่า
ไม่เองนั่นแหละ
เองเหมือนกันดูดไม้วะ
ไม่ได้เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
มานี่ไงมาลิตเติ้ลโพนี่อ่ะ
ลิตเติ้ลโทนี่เฉยอยากหลับอันนี้จริงเพลียทั้งวันแล้วคุณผู้ชมวันนี้ทำเกมเสร็จแล้วด้วยนะผมระบบเกมผมก็ในมือถือตอนนี้นะผมกดได้ตามเหมือน Blox Fruits KL แล้วนะผมน่าจะถนัดมือขึ้นเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นมือแน่นอนไม่มี bug แน่นอนฮะการกดใส่ skill ใส่โค้ดเลยได้หมดละนะเตรียมตัวปล่อยอย่างเดียวฮะอู้ดูดิ mastery เพิ่มโคตรเยอะเลยเห็นไหมการปั๊ม mastery ง่ายๆครับผมเพียงแค่ตีบอสเยอะๆเห็นไหมวันนี้เรามาเลี้ยงบุฟเฟ่นะผมบุฟเฟ่ของ mastery นะเด็กๆก็มาเต็มเลย มาไอ้บอสต้นไม้นี่ครับผมเอ้าโถมเข้าไปแล้วผมหลุดเลยว่ะลุยเลยครับลุยเลยนี่ใครมาก่อนได้ก่อนฮะใครมาทีหลังไม่ได้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเย็นๆสิ นูเปอร์
อ่า
ทำไมสนุกขนาดนี้เล่นกับ FC เนาะ มันได้ใกล้ชิดเวลาผมได้ใกล้ชิดกับ
สนุกสนุก
FC มันโอเคนะคนดูมันสนุกนะ
ความเกย์ก่อตัวในใจอ้น
ว่ะ เราไม่ได้มาทำคลิปกับ FC ตั้งนานแล้วอะก็คิดถึงน้องๆนะก็วันนี้เราก็ได้คอนเทนต์ละนะคอนเทนต์เดิมของผมนี่แหละก็กลับมาสุ่มผลกับ FC นะครับผมเล่นกับ FC นิดหน่อยนะครับผมเผื่อวันเอามาคือปิดเทอมแล้วเนาะปิดเทอมด้วยยังไม่ตายหรอโอเคยังไม่ตาย
ไม่รู้อ่ะ
นัวเนียมากเลยนุ๊บโคตรนัวเพื่อนไม่ทำไมบอสตัวนี้มันอืดจังวะ
มันมีสองล่างนะ
นุบล่างสองเรียบร้อยฮะอู้ดูดิมอเตอร์นี่ขึ้นบึ้มบึ้มนะผมโอเคปะเดี๋ยวเราไปเกาะมิกมัมนะสู้กับมิกมัมแล้วก็จบคลิปนี้เนาะนูเบอร์
โอเค
วันนี้ก็สนุกกับ FC นะครับผมได้เพียง5ปาจิงโกะกับ FC ก็ถือว่าดีนะแต่ว่าคลิปหน้านี้อาจจะแบบ40ผลนะอยากได้40ผลเลยเดี๋ยวจะลองทำเช้าดูนะครับผมวันนี้ขอโทษจริงๆนะคุณผู้ชมวันนี้ขอโทษจริงๆนะผมมันต้องขอโทษจริงๆนะน้องๆพี่มาช้าเกินไปเอ้ยนูเรียนแบบปากกูเกินอ๋อเรียนแบบเกินพูดใหม่ทีนุ๊บพูดใหม่เลย
ขอโทษ <laughs> อะไร
มันต้องเน้นด้วยขอโทษ เร็วๆนุ๊บ
ขอโทษ
อย่างนั้นแหละถูกโอเค
โอ้ โห
ไปเดี๋ยวเราไปตีบอสกันนะครับผมก็บอกเลยว่าบอสตัวนี้น่ารักนะครับผมบิ๊กมัมนะคนดูบึ้มบึ้มนะครับผมชื่อมันบอกว่ามิกอยู่แล้วบิ๊กมัมนะบึ้มบึ้ม
ทำทำไมวะ แก มันชอบเหรอ
มาแล้วครับน้องๆน้องๆเอากันหมดแล้วโอ้โห ไม่เหลือพี่เลยน้องๆโอ้น้องๆเกิน
โอ้พอกันมาแล้ว
น้องๆพี่ก็อยากได้เหมือนกันนะเว้ยมาตะหลีอ่ะนี่ไงโอ้โหคือผลไฟนี่เขาตึงเหรอนุ๊บตึงเปรี้ย อะไรอะนุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราพูดอะไรเปียเปียนี่โอ้โหไอ้นี่ฮือเลยอะฮืออะไรอะ คิดอะไรแปลกๆนะนุ๊บ
อะไร
ฮือแบบไอ้โคตรเกรียนอะโอเคปาก็วันนี้ละกันนะฮะสำหรับวันนี้ใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ไม่คิดอะไรเลย
subscribe นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสคริปต์นี้เจอกันนะครับผมใครเจอกับผมที่งานเกมได้หมดเลยนะวันที่11ใช่ไหมนุ๊บที่11นะครับผมแล้วก็เจอกันที่งานเกมกันได้นะครับสำหรับวันนี้เหรอเจอกันครับผมเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนทุกคนจุมูจุมู
ใช่